สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะมากน้องๆ ที่จะเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เรียกร้องกันมามากๆ คอมเมนต์กันมาเยอะมากขอหลังไมค์มาเยอะมากนะคะ ว่าให้พี่สีนุ่นเนี่ยรีวิวหออินเตอร์หน่อยนะคะ ก็หออินเตอร์นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ขี่เข้ามาตรงเข้ามาเลยตั้งแต่หน้ามอประตูหน้ามอตรงถนนมิตรภาพใช่ไหมตรงเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะผ่านวงเวียนผ่านอะไรมาเยอะเลยนะคะ ก็จะเลยปั๊มน้ำมันนะคะ ก็ถึงหออินเตอร์หออินเตอร์ข้างๆถัดไปก็จะเป็นหอแปดหลังถัดแปดหลังไปอีกนะคะ ก็จะเป็นหอเก้าหลังนะคะ หอเก้าหลังเนี่ยจะเป็น หอในที่ รวมห้องใช้ห้องน้ำรวม ส่วนหอแปดหลังเนี่ยจะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ เหมือนกันกับหออินเตอร์ หออินเตอร์กับหอแปดหลังต่างกันยังไง หออินเตอร์เนี่ยเหมือนจะสร้างเสร็จทีหลังหอแปดหลังนะคะ ก็จะดูใหม่กว่านิดนึง แต่ว่าอันนี้มันก็หลายปีแล้วนะ เออ ใช่ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหอแปดหลังเนี่ยจะถูกกว่าประมาณ สองพัน มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ตึก B ผู้ชายอัน เป็นตึก C อันนี้ตึก A นะตึก B
ค่ะก็คือเราอยู่แค่ชั้นสามซึ่งก็คือจะชอบเดินบันไดนะคะ จะมีลิฟต์นะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะทุกคนนี่ก็ชั้นสองแล้วแป๊บเดียวเองนุ่นก็คือจะชอบเดินมากกว่าเพราะห้องติดบันไดนะคะ
ค่ะก่อนที่ฉันจะพาทุกคนไปรีวิวหออินเตอร์เนาะก็อยากจะให้น้องๆหรือว่าใครหลายคนนะคะที่กำลังตัดสินใจจะย้ายหอหรือว่าเลือกหอนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนนะดูแผนผังของมหาลัยก่อนว่าเราอ่ะจะเลือกอยู่ ตรงที่ฝั่งไหนดีว่าเราเรียนอยู่ที่คณะอยู่จุดนี้อยู่หลังมอไหมอยู่ฝั่งกลางไหมซึ่งมอขอนแก่นเนี่ยจะมีฝั่งกลางสะดานฝั่งหลังมอแล้วก็หอในภายในมออะไรประมาณนี้นะคะอยากให้ทุกคนอ่ะได้เลือกก่อนเนี่ยนู่นน่ะก็คือ อันนี้จะเป็นแผนผัง แผนผังหอนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น เนาะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันก็จะบอกเนี่ยหออินเตอร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ว้าย หออินเตอร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ หอหออินเตอร์เนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆทุกคนเห็นใช่เปล่า ใช่จะเป็นสีเหลืองๆหอแปดหลังหอเก้าหลังปั๊มปตทอันนี้หอสิบเจ็ดหอสิบอะไรอย่างงี้มันจะบอกให้นะคะก็ เนี่ยอันนี้จะเป็นเนี่ยคณะอะไรบ้างนะคะ คือคือมขเนี่ยมันกว้างมากนะทุกคน เนี่ยคณะศิลปกรรมคณะเทคโนโลยีอยู่คณะไหน ก็แบบ อยากให้ทุกคนคิดแบบว่าเออเราจะตื่นไปเรียนทันไหมตอนเช้าเรียนเก้าโมงบางบางคณะเรียนแปดโมงครึ่งอะไรเงี้ยเราต้องคิดให้ดีเพราะว่าจะรถติดมากๆช่วงที่นักศึกษาออกไปเรียนพร้อมๆกันนะคะอันนี้คืออยากบอกน้องเลยว่ารถจะติด เพื่อนพี่อยู่หลังมอแบบออกตั้งแต่แปดครึ่งจะว่าเวอร์ก็เวอร์นะบางวันคือโคตรติดวันไหนฝนตกวันไหนอะไรติดมากแต่ว่าบางวันก็ปกตินะคะแต่เรื่องของกินไม่ต้องห่วงเยอะมากทั้งฝั่งกลางและหลังมอนะคะ นี่เลยอืมถ้าอยากขออันนี้ขอเอ่อทักแชทมาส่วนตัวได้นี่นะคะโอเค อันนี้นะคะตอนที่พี่หาเนาะตอนนั้นปีหกศูนย์เนาะพี่อะเป็นเอ่อเข้ามขอนแก่นนะปีห้าห้าไม่ใช่ปีห้าห้าเป็นรุ่นที่ห้าสิบห้าของมขอนแก่นแต่ว่าตอนเข้านะเป็นเด็กหกหนึ่งนะคะ ก็ตอนนั้นเราเทียบจากปีการศึกษาหกศูนย์เนี่ย หอพักที่สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยภาคปกติเนี่ยจะพันสี่ มันจะมีภาคซัมเมอร์ก็ เจ็ดร้อยอะไรเงี้ยถูกทุกคนหอในแบบไม่เสียค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างงี้ด้วยนะหอในในอ่ะแต่หอเราเสียนะคะแต่ว่าหอก็เสียถูก นี่จะมีบอกอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็นคร่าวๆตอนนั้นก็หาแบบว่า เยอะเลยรายละเอียดหอต่างๆว่าแบบยังไงนะคะว่าเราจะเลือกนะนี่มาทีนี้แล้วก็อันนี้จะเป็น หอแปดหลังนะคะ หอแปดหลังนี้ก็ แบบกว้างมากเนี่ยจะบอกเลยว่าห้องธรรมดาแอร์ธรรมดาแอร์พิเศษมีหมดนะคะ จะบอกอันนี้อ้างอิงจากปีหกสิบนะ อันนี้สามารถทักมาขอได้นะคะทุกคน จะบอกเลยว่ามีแอร์ธรรมดามีอะไรบ้างบาบารา นี่อันนี้จะเป็นหน้าสำนักงานหออินเตอร์นะคะ จะอยู่ตรงหน้านี้เนาะ อ่ะต่อมานี่เขาไม่ให้เราขึ้นมาดูห้องนะ เขาจะมีรูปให้เราดูแค่ตรงนี้เราก็ตัดสินใจเลย เนี่ยก็จะมีพื้นเขียวประมาณนี้เราก็ดูเออโอเคเราชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกันเนาะสีเหมือนกัน นี่จะเป็นห้องประมาณนี้นะคะ อ่ะอันนี้เข้ามาห้องแรกๆนะตอนปีหนึ่งเนาะ ก็เอาไม่ได้นะคะ ของเข้านี้ทุกคนดูปัจจุบันของโคตรเยอะใช่ไหม นี่นะคะเข้ามาตอนนั้นมาแต่รอก่อนเมดยังไม่มานะคะ ตอนนั้นนี่คุณแม่ก็มาปูที่นอนอะไรช่วยหนูนะชอบสตรีทเนาะส่วนตัวก็ยังเป็นสตรีทตอนนี้จนถึงปัจจุบันนะคะ แต่มี นี่ก็จะประมาณนี้นี่แบ่งแบ่งแบ่งชัดเจนนี้เอามาติดเองนะคะ ห้องนี้ไม่ได้ผีดุเลยเลยนะ นอนแบบฝันดีทุกคืนนะคะ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะประสบการณ์ที่เข้ามา ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆทุกคนนะคะ ไปค่ะ ไปดูรีวิวห้องกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในห้องเนาะ พระที่อยู่ตรงด้านนั้นนะคะ เออคืออันนี้นุ่นเอามาติดเองเนาะ เป็นแม่นุ่นตอนมาขึ้นหอครั้งแรกเนาะ ก็จะเอามาติดไว้แบบ เออ ก็จะว่ากลัวไหมก็แอบกลัวอยู่นิดนึงนะคะ นั่นก็จะเป็นฝั่งของเมดของซินุ่นนะคะ ก็ฝั่งนั้นเราจะแบ่งฝั่งกัน เพราะของแบ่งอย่างครึ่งๆ อันนี้จะเป็นของของของซินุ่นหมดเลย มองข้ามความรกไปนะคะทุกคน นี่เตียงก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีกระจกตรงนี้ด้วย มีกระจกให้ตรงนี้นะคะ สองแบบเต็มตัวนะคะนี่จะเป็นไฟของที่ที่ใช้นี่จะเป็น <laughs> ถุงแบบเผื่อเอาของไปขายเนาะอันนี้นู่นน่ะแบบพวกเสื้อผ้าที่สินุ่นไม่ใช้นะคะ ก็จะเป็นตรงด้านนี้เนาะ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ จะแบ่งกันอย่างชัดเจนเลยนะ เปิดห้องเข้ามาเนี่ยก็จะเจอเนี่ยอันนี้ชั้นวางเท้าของสีนุ่นนั่นก็จะเป็นฝั่งของเมดนะคะจะเป็นตู้เย็นของสีนุ่น อันนี้เป็นขยะนะคะ ที่นุ่นเก็บจะเอาไปทิ้งเนาะเนี่ย ของนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะจัดเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในห้องนี้ก็จะเป็น ผ้าม่านก็จะมีให้ก็จะเป็น มีซิงค์ล้างจานนะคะ ที่ตะปงอะไรของเรามาเองเนาะฝั่งนั้นจะเป็นเครื่องซักผ้าเล็กอะไรอย่างเงี้ยของสีนุ่นนะคะ โอเค ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ก็เป็นธรรมดาทั่วไปเนาะ นี่เลย ก็ เปิดห้องน้ำเข้ามาก็ นี่เลยนะคะ ห้องน้ำ มันก็จะเป็นซิงค์เป็นอะไรปกตินะคะทุกคน ก็จะแบ่งฝั่งกลางของเพื่อนก็จะเป็นตะกร้าสีชมพูของเมย์ก็จะเป็นสีขาว อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะแบ่งเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคเตียงเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองเลย อันนี้เสื่ออันนี้ซึ่งเอามาเองนะคะ อันนี้เอามาปูเพื่อให้เดินไปแล้วมันนุ่ม อันนี้ก็จะเป็นที่รีดผ้านะคะ เพราะรีดเก็บมันก็จะเก็บตรงใต้เตียงเลยนะ มันพับเก็บได้นะคะ อันนี้ก็จะมีให้ มีให้ก็แบ่งครึ่งกันกับเมียนะคะ หรือไม่ใช้ก็ได้เนาะ มีประมาณนี้นะคะ หออินเตอร์ อันนี้เราขออนุญาตเมียดแล้วเรียบร้อยนะคะ เมียดก็โอเค นี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้เห็นห้องมุมกว้างเนาะ นี่เลย ห้องมุมกว้างก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเขาขึ้นภาพ before after ให้เนาะก่อนตั้งแต่มาอยู่ตอนปีหนึ่งแล้วก็ถึงอยู่ตอนนี้นะคะ จนตอนนี้เขาอยู่ปีสามนะคะ อ่ะมาทีนี้ซึ่งนะจะเล่าประสบการณ์ให้ฟัง มาครั้งแรกเดินเข้ามางงมากว่าตึกไหนเป็นตึกไหนวะเขาให้กุญแจมาเขาก็บอกว่าเดินไปเลยค่ะน้องอยู่ตึก B แล้วตอนนั้นมันยังไม่เจริญแบบมีป้ายอะไรติดไว้ใช่ไหมตอนนั้นเขากำลังพัฒนาไปเรื่อยเนาะเราก็งงว่าตึก B อยู่ไหนวะแม่ไปจอดรถตรงไหนวะอะไรโคตรงงตอนนั้น แล้วแบบเดิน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 อ้อมหาแบบงงมากนะคะจริงๆมันขึ้นได้ตั้งแต่หลังสำนักงานละก็จะเป็นตั้งแต่ตึก B มัน มันลักษณะเป็นตัว L อะทุกคนแบบ อย่างนี้เออนึกออกภาพออกไหม เออเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้เลย เราก็งงๆนะคะแต่ว่าอันนี้เรื่องเครื่องซักผ้านี้มีแต่อยู่ชั้นคู่นะคะอันนี้ซึ่งอยู่ชั้นที่สามเครื่องซักผ้าจะมีแค่ชั้นสองชั้นสี่แล้วก็ชั้นที่หกตอนแรกเราก็เดินหาเครื่องซักผ้าอยู่ตรงไหนวะอยู่ชั้นเรา ทีนี้มีแม่บ้านเดินมาบอกว่าหนูหาอะไรอยู่คะหนูเลยหนูหาเครื่องซักผ้าค่ะแม่บ้านก็เลยบอกว่าเออเครื่องซักผ้ามีแต่อยู่ห้องเออไม่ใช่เครื่องซักผ้าจะมีแต่อยู่ชั้นคู่นะหนูหนูก็เลยงงหนูก็เลยอ้าวเหรอคะเอ้ยก็ขอบคุณมากค่ะอะไรอย่างงี้ก็เดินไป บางก็ลงบางบางค่ะนุ่นก็จะลงไปซักชั้นสองบางทีก็จะขึ้นไปซักชั้นสี่นะคะเออก็งงเหมือนกันว่าเพื่ออะไรนะคะทำไมไม่มีทุกชั้น อืมก็ซักก็ยี่สิบสามสิบนะคะมีหมดนะคะมีเครื่องอบให้ด้วย ประมาณนี้นะคะก็อยู่นี่ก็โอเคไหมโอเคนะใกล้ของกินข้างๆฝั่งนั้นก็จะเป็นตลาดหอแปดหลัง ตรงกลางๆเลยนะคะ เดินไปก็ได้ผ่านที่รอชัดด้วยที่เราเดินไปบ่อยส่วนฝั่งทางนี้จะเป็นโรงชายเก่าแต่โรงชายเก่าเหมือนว่าเขาจะทุบเหมือนสร้างจะสร้างอะไรสักอย่างแต่ว่าตอนนี้ยังนะ แต่ได้ยินข่าวมาตั้งนานแล้วแต่อยู่ปีหนึ่งจนถึงปีสามก็ยังไม่ทุบไม่อะไรแต่ว่ามีโรงชายใหม่ละอยู่ตรงนู้น ข้างๆองค์การรักษานะคะนั่นจะเป็นหอชาย เออไม่ใช่หอชายโรงชายใหม่นะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นโรงชายเก่า แต่กับข้าวอร่อยมากนะคะซึ่งนาถ่ายทุกคนดูอยู่เนาะ ก็อร่อยมากแต่ว่าเหมือนจะคุณป้าเขา เหมือนเขาจะเวียนคืนที่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีรายละเอียดนะคะอันนี้ อาจจะประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วก็แต่ละตึกนะคะจะมีอาจารย์ประจำตึกเนาะติดไว้อยู่ตรงลิฟต์ว่าเราสามารถปรึกษาได้นะถ้ามีเรื่องแบบ แบบไม่สบายใจอะไรอย่างนี้ แต่ว่าซึ่งก็ไม่เคยปรึกษานะ ตอนเราจะเจอน้องแมวนะคะ น้องแมวนี่เจอบ่อยมาก จะขึ้นลิฟต์มาด้วยอะไรด้วย แต่เหมือนแมวทั่วๆไปในหอนี่แหละ แต่ว่าแต่ว่าหอห้ามเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่แมวของคนในหอหรอก อาจจะเป็นแมวแบบแมวจร แต่ว่ามาอยู่ในหออะไรเงี้ย แต่ก็เห็นนะคะ แต่ก็จะมี แม่บ้านนะคะ ดูแลทำความสะอาดให้ แต่ว่าในห้องอะไรเราเราดูแลเอง แต่ว่าเราสามารถจ้างได้ จ้างซักผ้าได้ ก็มันจะแบ่งตึกเลยว่าตึกนี้เป็นเฟส เฟสผู้หญิงนะคะ มันจะมีทั้งหมดสี่ เฟส A เฟส B เฟส A B C แล้วก็ D เฟส D อาจจะเป็นเฟสผู้ชาย ตรงโน้นที่นั่นได้ชี้ให้ทุกคนดูเนาะ อยู่ฝั่งโน้น ฝั่งหอตรงข้ามก็จะเป็นหอผู้หญิง หอฝั่งทางนี้ก็จะเป็นหอผู้หญิง อันนี้ที่นั่นอยู่ก็คือหอตึก B นะคะ ค่ะ มาที่คำถามนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ เราสามารถเลือกเมทได้ไหม สามารถเลือกเองได้เลยนะคะ เพราะว่าหอ อันนี้หออินเตอร์เนี่ยจะเหมือนเปรียบเหมือนจะเป็น เปรียบเหมือนเป็นแบบหอในนะ แต่เป็นกึ่งเอกชนนะ เหมือนมันทำเหมือนแบบหอนอกเลยอะทุกคน แค่มันว่าเป็นชื่อแบบหอใน เออ ซึ่งก็งงแต่ว่าแบบมียามมีอะไรดูแลดีนะคะ มีที่จอดรถทั้งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ ค่าน้ำค่าไฟนี่ถูกมาก เข้าแบบไฟบ้านเลยซึ่งจ่าย เอ่อ ประมาณเดือนละสองร้อย แพงสุดประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะ แต่ว่าหารครึ่งกับเมทนะ ก็คนละร้อยห้าสิบกว่าบาทอะไรอย่างนี้เองนะคะ ก็ ก็คือค่าน้ำค่าไฟถูกมาก เท่าไฟบ้านเลยนะคะ เราสามารถเช็คได้ตรงข้างๆเลยนะคะทุกคน ก็ทุกคนถามว่าเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเหมือนตรงนั้นทุกห้องไหม ไม่นะคะ บางห้องสีเหลือง บางห้องสีฟ้า ซึ่งเราอยากได้สีฟ้านะ แต่ว่าได้สีเขียวนะคะ ค่ะ สำหรับเรื่องการจองนะคะ ตอนนั้นเนาะ คน เอ่อ ก็คือตอนนั้นสีนุ่นก็คือสอบ ได้รอบแรกนะคะ รอบแรกเนี่ยก็คือจองหอได้เลย อืม จองหอในตอนแรกก็คิดว่าจะเลือกหอในไหมหอสิบ หอสิบเอ็ดอะไรเงี้ย มันแต่ว่ามันใช้ห้องน้ำรวม นั่นก็มาคิดแบบ เอ๊ะ เราอะอยู่บ้านก็เข้าห้องน้ำบ่อย ดึกๆอะไรเงี้ย เราก็กลัว นั่นนี่คิดไปเรื่อยนะคะ ก็เลยแบบมาหาแม่ก็อยากแบบช่วย เออ ประหยัดค่าใช้จ่ายแม่ก็อยากอยู่หอในอะไรอย่างงี้ ก็ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะอยู่หอแปดหลัง เราก็เลยแต่ตอนนั้นที่นู่นเลยเป็นคนสกลใช่ไหม แต่ แต่ว่าสอบติดอยู่มขเนาะ แต่ว่ามีป้าอยู่ขอนแก่น ก็เลยให้คุณป้า เออ มาถามเรื่องหอให้นะคะ คุณป้าก็คือมาจองหอนี้ให้ เข้าใจคิดว่าเป็นหอเป็นหอเป็นหลัง แต่ว่า เออ คุณป้าก็เลยจองหออินเตอร์ให้ ก็เลยได้หออินเตอร์มานะคะ ก็เลยอยู่มาจนถึงปีสามแล้ว แต่ว่านี่ก็ไม่ได้อยู่ต่อแล้ว เพราะว่าจะไปฝึกสหกิจแล้วนะคะ ก็จะจบแล้วเนาะ ก็ปีหน้าก็เดี๋ยวคงไปอยู่หอนอกอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ มีอะไรจะถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะ หรือว่า inbox ถามหลังไมค์ได้นะคะ ก็แบบอยากรู้รายละเอียดอะไรอย่างนี้ก็จะมีอยู่นะ ตอนสมัยปีหนึ่งใช่ไหม มันจะมีบอกว่าห้องนี้ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็น้องหลายคนก็ทักมาขอหลายคนแหละ แต่ว่าใครอยากขอก็ทักมาได้นะ inbox ข้างล่างเลยนะคะ น่าจะทิ้ง Facebook ไอ จี อะไรสามารถถามมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ตอบน้องๆทุกคนอยู่แล้ว ค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะ สู่รั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ค่ะทุกคนเป็นไงบ้างห้องสีนุ่นก็ประมาณนี้นะคะอันนี้จะเป็นห้องเอ่อธรรมดาเนาะจะเป็นห้องธรรมดาไม่มีแอร์นะถ้ามีแอร์เหมือนห้องเพื่อนสีนุ่นนะคะหรือห้องหลานรหัสเนาะก็จะมีแอร์อยู่ตรงตรง ข้างบนผ้าม่านตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้มีแบบนี้ เฟอร์ก็โอเคนะทุกคนแบบโอเคมากแบบนี่เลยแต่ว่าของนู่นน่ะเยอะเห็นไหมอยู่บนหัวเตียงเยอะมากของขนมขนมอะไรสีนุ่นคือเยอะใช่ไหมนี่ก็จะเป็นฝั่งของสีนุ่นนะคะฝั่งของเมดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่เราขออนุญาตเมดเรียบร้อยเมดก็โอเคนะคะก็ ก็คือนุ่นกับเมดนะแบบเรียนคณะเดียวกันสาขาเดียวกันเลยนะคะเป็นเพื่อนกันก็เลย ถามว่ามีปัญหาไหมตอนแบบอาบน้ำอะไรอย่างงี้ซึ่งจะเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วเนาะหกโมงนะคะนั่นก็จะลุกเลยไปอาบน้ำก่อนเมดนะคะก็เมดก็จะเป็นคนอาบน้ำอะไรอย่างงี้ทีหลังนั่นก็เสร็จแล้วอะไรอย่างงี้เนาะจะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอเคตู้เสื้อผ้าอะไรก็กว้างนะคะทุกคนใส่ได้เยอะมากอันนี้ฉันพูดจริงเลยว่าตู้เสื้อผ้านี่คือใส่ได้เยอะมาก แต่ก็ รกมากนะคะ เนี่ยเนี่ยใส่ของเยอะมากนะมันมีแบบดีเฟอร์ดีนะคะอะไรดีเนาะ โอเคเตียงก็ เตียงก็จะมีฟูกให้นะคะอันนี้เราเป็นอันนั้นมาปลูกเองเออไม่ใช่มา มาอะไรวะมาปูเออมาปูเอง อันนี้จะเป็น ตัวอะไรนะ เวลาเราติที่มันชอบติขาช้ำตลอดนะคะก็เลย ซื้อมาใส่เองนะคะอันนี้ก็เลยซื้อมาเผื่อหมีดด้วยเนาะก็จะเป็นทางด้านนี้ซื้อมาเผื่อหมีดด้วยเนาะ ก็จะเป็นนี้ตัวไม่แพงนะคะสั่งได้ที่ Shopee นะคะก็ถามว่าทนดีไหม เออก็โอเคนะอืม ส่วนปลั๊กไฟนะคะก็จะมีนี่เลยแบ่งเป็นด้านๆเนาะ จะมีตรงนี้อันนี้ถ้ามีทีวีถ้าห้องไหนมีทีวีก็จะมีทีวีวางอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็นี่สายต่อเชื่อมก็มีปลั๊กไฟ โอเคแบ่งครึ่งแล้วแต่เราจะแบ่งกันเองนะอันนี้ก็ครึ่ง แล้วก็จะมีโต๊ะอันนี้พับเก็บได้ที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะเดี๋ยวแต่นี้แค่ไว้ข้างบนนะคะ อันนี้ทำไมของเมดไม่มีเอออันนี้ฉันก็สงสัยเหมือนกันที่จริงมันควรจะมีฝั่งตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนมาตอนปีหนึ่งแรกๆอ่ะก็คือ มันเขาเอาออกอ่ะไม่รู้เขาออกเขาไว้อยู่หน้าห้องไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีนะคะ เลยก็จะมีเฟอร์ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนั้นใครเลือกฝั่งก่อนก็คือซินุ่นเลือกก่อนเพราะว่าซินุ่นมาถึงก่อนก็เลยเลือกก่อนมีก็เลยบอกว่าเลือกเลยอะไรอย่างนี้นะคะตอนนั้นเนาะก็ซินุ่นก็จะเป็นคนเลือกก่อน ตู้เย็นนะคะซินุ่นก็ของซินุ่นซื้อมาเองก็คือเราสามารถเช่ากับทางหอได้นะเขามีให้เช่านะคะทุกคน ก็วันนี้ปลั๊กไฟไฟก็จะมีนี่แล้วก็มีนี่ ตาแมว ไว้ส่อง เห็นนะคะอันนี้อันนี้ก็มาติดเองนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น อันนั้นไฟนะคะ นี่มีปลั๊กอะไรอย่างงี้หนังสือบลาบลาบลา ประมาณนี้นะคะ ค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ถ้ามีน้องๆคนไหนสงสัยในประเด็นไหนหรือว่าสีนุ่นยังพูดงงๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถถามพี่เข้ามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ถามได้เลย แล้วก็อยากรู้เรื่องอะไรก็หรือว่าอยากรู้ส่วนตัวอะไรอย่างงี้ก็ ทักถามได้เลยนะคะ เออ แต่ว่า แต่ว่าหอในนะคะ พวกหอสิบ หอสิบเอ็ดอะไรเงี้ย จะเลือกเมทไม่ได้นะ จะเป็นการสุ่มเมทนะคะ จากที่นุ่นสอบถามแบบรุ่นพี่มาเนาะ หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ในหอในตอนนี้จะเป็นการสุ่มเมทมาให้ว่าเราจะเจอเมทคณะไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าข้อดีของหออินเตอร์ หอเป็นหลังอะไรเงี้ย เป็นการเลือกเมทเอง หาเมทเอง เราจะอยู่กับใครก็ได้นะคะ แต่ว่า ต้องเป็นคนเลือกเองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้รีวิวอะไรในมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือว่าไม่ใช่มขก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะซึ่งจะอันไหนทำได้จะทำนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะลาคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้หรือว่า inbox ถามทางแชทส่วนตัวได้เลยนะคะ จะพยายามตอบทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย